สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเก้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นจะเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมา จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายนะคะ ให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมเลยนะคะ ให้แน่นๆนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างขึ้น ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้แน่นเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ที่ชี้ขึ้นไปด้านบนให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดตรงปลายริบบิ้นนะคะให้ชี้ไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่เส้นของฐาน ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมานะคะ ต่อมานี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือ พาดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นที่สองพาดทับตามไปค่ะ พาดทับเส้นที่หนึ่งไปนะคะ สามค่ะ พาดทับเส้นที่สองไปค่ะ สี่นะคะ พาดทับเส้นที่สามตามไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะได้เรียงลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ รวบทั้งสี่เส้นนะคะ ลงมาเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ หมุนประมาณครึ่งรอบนะคะ เราก็จะได้กลีบดอกข้างในแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะทั้งหมดนะคะ สี่เส้นนะคะ แม่เหมียวจะรวบสามเส้นด้านล่าง ให้นิ้วก้อยล็อกไว้ข้างล่างอย่างนี้นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ คือเส้นสุดท้ายที่เราจะทำนะคะ ให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ นิ้วนะคะ เอานิ้วโป้งด้านซ้ายกดลงไปที่ฐานแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น ปลายบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนให้นำกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นด้านบน เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เอานิ้วโป้งกดไว้นะคะที่เส้นนะคะ นิ้วโป้งทางด้านซ้ายนะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เอาเส้นนี้หลบลงมาค่ะ เหลือไว้เส้นเดียวนะคะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นสุดท้าย พับกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำกลีบดอกนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เส้นนี้ที่เราจะดึงนะคะ เส้นนี้นะ นี่ค่ะ เราจับเส้นนี้ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดึง นี่ค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ นี่ งัดเส้นนี้ออกมาแล้วเราก็ดึงค่ะ นี่ค่ะ งัดเส้น ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางด้านล่างสอดขึ้นไปค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ